Trick หางานทำในอเมริกา
ไม่ยากเลย
แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เรามีคำตอบ อันดับแรกเนี่ยนะ เปิด Google Map ดูว่าบริเวณที่เราอยู่ มีร้านอาหารหรือโรงแรมอะไรบ้าง ถ้าร้านไหนเปิดรับ หรือกำลังต้องการคน จะมีป้าย hiring แปะอยู่หน้าร้าน ก็เข้าไปถามเลยว่า
Are you hiring now?
ยิ่งไปเร็วยิ่งมีโอกาสนะ แต่ก็ไม่เสมอไป อันดับ 2 ให้ไปในช่วงเวลาที่ไม่ busy เช่นช่วงสายๆ 9 โมงถึง 10 โมงและบ่ายๆเผื่อเจอ manager เขาก็จะได้สะดวกมาคุยกับเรา อันดับ 3 ทำยังไงก็ได้ ขอให้ได้คุยกับ manager เขาก็จะให้ application form มากรอกหลังกรอกเสร็จ ถ้าเขาอยากรับเรา เขาก็จะสัมภาษณ์เราเลย หรืออาจจะนัดให้มาเซ็นสัญญาวันอื่น อันดับ 4 ถ้าเขาถามว่าเราทำงานวันไหนได้บ้าง ก็พยายามตอบที่คิดว่าจะไม่ชนกับงานอื่น หรือถ้าชนก็ขอมาเปลี่ยนทีหลังได้ เมื่อตารางงานนิ่งแล้ว ให้คุยกับ manager ทันที ว่าขอตารางแบบนี้ไปตลอดจนจบโครงการ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกเวลากับเขาไปเลยเซ็นสัญญาไปให้เรียบร้อย แค่นี้เราก็จะได้งานแล้ว ส่วนในกรณีพิเศษ ถ้าร้านให้เราสมัครทางออนไลน์ ก็เข้าเว็บไซต์ไปกรอกเลย พอพบ manager ก็บอกว่าเรากรอก online application form มาแล้วนะ ที่สำคัญเนี่ยต้องคอยตามด้วยนะ ส่วนลิงก์เว็บไซต์หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 เว็บไซต์ดังนี้ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากทำงานในอเมริกา ก็ลองไปสมัครดูนะ